สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรา CaptainCards อีกครั้งครับผม
ครับผม
PS เองครับ
พี่ปิ้นครับ
วันนี้น่าจะเป็นเจ้าตัว
EX
EX ตัวสุดท้ายของบล็อก
151
151 แล้วครับผมเล่นกันมากันอย่างยาวนานกับบล็อกนี้นะ
ใช่ครับ
EX เยอะจริงๆ
ใช่แล้ว
โอเคครับผมตัวนั้นจะเป็นตัวอะไรทุกคนคงเดาได้แล้วเพราะตัวสุดท้ายแล้ว
ใช่ครับ นั่นก็คือรูจูล่า EX นั่นเอง
นี่ก็เป็นตัวที่ตอน spoil มาผมเห็นแล้วก็น่าสนใจเหมือนกันนะ
ใช่ครับ โดยท่าจุ๊บโดนใจ
จุ๊บเฮ้ยวันนี้ก็เลยจะมาลองเลยครับผมนี่ครับผมกับเจ้า3ตัวนี้เลยครับผมอาซิอุสเรียนดอลแล้วก็แบ็กกี้ครับผม
ใช่ครับ โอ้โห ตีผมตายทุกตัวเลยนะ
ใช่แล้วตีตายทุกตัวมันแพ้อะไรครับแพ้อะไรครับ
แพ้เหล็กครับ
โอ้ยโดนตัวเล็กตียังตายเลยป่ะเนี่ยคุณ
ตัวเล็กเป็นมังกร
เอ้ยโห
เฮ้ยตัวเล็กเหล็กไม่มีแล้ว
เอ๊ะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าครับผม
<laughs> เดี๋ยว ไปดูกันเลยครับ ครับ BS เลือกเริ่มก่อนเริ่มหลังเลย
เอาหางปิกาจู
หางปิกาจู ออกหาง
แม่นทุกคลิปผมขอเริ่มก่อนครับ
ผมเริ่มหลังอีกแล้ว โอเคครับ
เริ่มมาขึ้นเลยครับอาซิอุสวี
เผาเกียร์วี
โอ้โหมีตัวนี้ด้วย
วันนี้ผมทานน้ำไง
เขาจะจั่วการ์ดครับผมใช้เนสบอลเลยครับผม
ครับ
เลือกโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งตัวลง bench ได้เลย
ครับ
ผมก็เลยเลือกเป็นเจ้าแบ็กกี้วีครับผมอย่าเพิ่งตัดนะครับเพราะผมจะใช้อีกใบหนึ่งเลยครับผม
โอ
ตอนนี้ผมเลือกเป็นลิวเรนดอลวีครับ
้ โอ้โห
ติดพลังงานมืดให้กับเจ้าอาเซอุสครับผม
ครับ
จากนั้นผมผ่านเลยครับ
เดี๋ยวครับขอเธอพี่ปิ้นจบการ์ดหนึ่งใบครับ เราใช้สุดยอดการ์ดเลยครับ
ครับผม
บัตร Battle VIP ครับ
โอ้โหสุดยอดจริงใบนี้
ใช้ได้ใน turn แรกเท่านั้นนะครับ
ครับผม
นำโปเกมอนพื้นฐาน2ตัวจากในสำรับลง bench ได้เลย
เชิญ
เลือกเป็นสลีปกับลูจูล่า EX ครับ
โอ้โห combo คู่กัน
ใช่แล้ว จากนั้นผมใช้ support เลยครับ น้องไค
ใบเก่งธาตุน้ำ
ใช่เลือกโปเกมอนธาตุน้ำ1ตัวกับ item 1ใบ
ครับผม ได้ครับ
ผมเลือกเป็นทรงตัวพลังงานกับเรดิกิโคกะครับ
โอ้โห combo จัว
มาคู่กันเลย
คู่กันขนาดนี้
ผมใช้ต่อเลยครับ ทรงต่อพลังงาน
ได้เลยครับ
ค้นหาพลังงานพื้นฐาน1ใบขึ้นมือ ผมหาเป็นพลังงานพื้นฐานน้ำครับ
combo
ลงเรดิกิโคกะครับ
ครับผม
ลงสลีปอีกตัว
โอ้มีแต่แรกไม่ลงแต่แรกอะ
<laughs> เข้าเกียร์ผมจะตายไหมเฮ้ยผมขอโทษว่ะ
โอ้
ผมต้อง search อีกที ใช้ Nest Ball อีกใบครับ
เอ้า
ผม search เป็นลูจูล่า
ผม โอ้ฟูจัดเลย
ใช่ แล้วผมก็วางดีด้วยนะ วางไม่มีการเรียงใดๆ
เท่ออกเท่ออก
เรียงก็ได้ให้มันสวยๆ โอเคครับ
ให้เรียงสวยๆแบบนี้หรือเปล่า
โอเค
โอ้
จากนั้นผมใช้ความสามารถเลยครับเรเดียนเกโคกะ
ครับผม
การ์ดที่ซ่อนอยู่ทิ้งการ์ดพลังงาน1ใบจั่ว2ใบ
ได้ครับ
เก่งอะไรขนาดนั้น
ใช่หรอ
จากนั้นผมติด stadium เลยครับนี่ของแปลกทางจักรยาน
อะไรอ่ะ ทำอะไรได้ครับเนี่ย
บอกว่าใช้ความสามารถผู้เล่นใครใช้ก็ได้ turn ละ1ครั้งทิ้งการ์ดพลังงานพื้นฐาน1ใบ
ครับผม
จุดหนึ่งจากนั้นผมติดพลังงานให้ลูจูล่า EX ครับ Double Turbo Energy
Double Turbo
แล้วผมจบ turn เลยครับ
เขาเดินจั่วการ์ดครับผม ผมจั่วได้ Double Turbo Energy ครับผมก็เสียบเข้าไปเลยเนี่ยหงายแค่ support ก็พอ <laughs> จากนั้นผมใช้ Hyper Ball เลยครับผมมือกี่ใบอะคุณ
3ใบ
3ใบนั้นผมทิ้งนันจโมกับเข็มขัดแห่งความแน่วแน่ครับผม
<laughs>
search โปเกมอน1ใบขึ้นมือครับ
อ๋อมีเข็มขัดผมก็ไม่ตายเหลือ10 อยู่ดี
ใช่ใช่ใช่ผม search เป็น อาซิอุสครับผม แล้วก็วิวัฒนาการเลย
ครับ
จากนั้นผมใช้ support เลยครับผมงานวิจัยของศาสตราจารย์ครับผม
<laughs>
ทิ้งการ์ดมือจะ7ครับไม่มีทิ้งผมก็จั่ว7ใบแล้ว
แล้วมาบอกผมฟู
ฟูเหมือนกัน
ไม่ต่างกันเลยนะ โอ
<laughs> ผม้วิวัฒนาการดิรันดอล
ย
V เป็นดิรันดอล V Max เลยครับผม
โอ้ย
แล้วก็ใช้ Nest Ball ครับผมเรียกมาอีกหนึ่งตัวเรเดียนฟูดินครับผม
ครับ
ติดพลังงานเหล็กครับผมติดแล้ว
ติดแล้วเดี๋ยวตีมือเลยป้ายก็คว่ำแล้ว
ไปก็คอมอยู่ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เด็กนี้เอาไปทิ้งจั่วมันจะดีเหรอวะเพื่อน <laughs> งั้นผมเก็บไว้ก็ได้
<laughs>
<laughs> ผมโจมตีเลยครับผมชินิตี้โนวาครับผม200
ครับ
damage ครับผมแต่ว่าผมมี Double Turbo Energy อยู่จะเหลือแค่180เท่านั้น
ครับผม
โอ้โหจากนั้นครับผมสามารถเอา Energy พื้นฐานกี่ใบก็ได้
สาม
ไม่เกิน3ใบไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
<laughs> มาติดให้กับโปเกมอนวีบนสนามครับ
ครับ
ผมก็เลยออกมาเป็น3สีนี้เลยครับผมเหล็กมืดหมัดครับผมซึ่งเอามืดไปติดให้กับแบ็กกี้แล้วก็เอาที่เหลือติดให้กับเจ้าดิรันดอลเลยครับ
ครับ โอเคครับ
ผ่านแล้วครับ
ก็ได้ผมจบการ์ดหนึ่งใบจั่วฟูจะไม่รู้จะเล่นท่าไหนเลย
ใช่หรอ
<laughs>
<laughs> พูดสักวันเลยอะ
ใช้ความสามารถก่อนแล้วกันเรดี้เกโคกะครับ
ครับผม
ทิ้งการ์ดพลังงานจั่วการ์ด2ใบ ผมใช้ support เลยครับ น้องไข่อย่างต่อเนื่อง
เยอะ เยอะนะใครอ่ะ
<laughs> ค้นหา1โปเกมอนน้ำ1 item
ครับผม
โปเกมอนน้ำ ก็ตอบได้ไม่ยาก เขาเกียร์วีสตาร์
ครับผม item เป็นไรเอ่ย
item เป็น Hyper Ball
โอ้ ทำไมต้องเป็น Hyper Ball นะ
ผมวิวัฒนาการเลยครับเขาเกียร์วีเป็นวีสตาร์
ได้ครับผม
จากนั้นผมกดใช้พลัง Star เลยครับ
ครับผม
Star Portal บอกว่าผมนำพลังงานพื้นฐานน้ำจากในกองทิ้งมากสุด3ใบ
ครับผม
ติดให้โปเกมอนน้ำบนสนามผมตามใจชอบ
ได้ครับผม
ผมติด1ติด1ติด1 อย่างนี้เลย
โอ้โหติดมั่วๆติดแถว
ติดมั่วๆ
ติดไกล
<laughs> ติดแบบไม่มีหลักแหล่ง
ๆโอ้โห
จากนั้นผมติดพลังงานจากมือเลยครับ
โอเคครับผม
นี่ แล้วผมก็โจมตีเลย
ไม่ตาย
ด้วยท่าเกี้ยวคลื่นแห่งมิติครับ2 พลังงานน้ำ60บวกแล้วก็20คูณโปเกมอนบนเป็นทั้ง2ฝ่าย
ครับผม ครับผม
1 2 3 4 5 6 7 8 8 2 16 16บวก6 22 220 damage ครับ
22 ไม่ตายครับ
ผมทำได้แค่นี้แหละ
แล้วก็
จบเธอเลยครับ
ง่ายแล้วก็เดินจั่วการ์ดครับผมผมแปะนี่เลยครับผม Lost City ไม่มีใครต้องใช้แล้วไอ้พวกเนี้ย
ไม่เอาไว้จั่วหน่อยเหรอ
มาผมโหจี้ผมก็มีน้อยเนาะ
ทิ้งจั่วได้นะ
เนี่ยติดพลังงานเหล็กครับที่เมื่อกี้ มันเป๋อ <laughs> โชว์ไว้
<laughs>
จากนั้นครับผม ผมใช้นันจโมเลยครับผมมาเปลี่ยนมือกันไปจวนคนละ6ไมล์ reset กันไป วิสลิปเปอร์ <laughs> มี Hyper Ball ด้วยนี่ Hyper Ball ด้วย Hyper Ball ด้วย <laughs> ว้าวกลับไปใต้กองก่อนคุณ จั่วคนละ6ใบใช่ไหมคุณ
ใช่มีคนละ6ไพ่
ผมลงเจ้าอาร์ซิอุสมาที่ bench ครับผม
ครับ
รอไว้ก่อนเลย
ครับ
แล้วจากนั้นผมโจมตีเลยครับผมด้วยท่า Trinity Nova ครับผม180 damage เอา Energy ออกมา3ใบ
เอา Energy ออกมา3ใบผมโดนไปอีก180เป็น360
ผมเอา Energy มืดออกมา1ใบ
ครับ
แล้วก็ หมัดกับเหล็กอีกอย่างละ1ใบครับให้เจ้าอาร์ซิอุสครับผมโหมัวตัวหมดแล้วตอนนี้
โหมัวหมดแล้ว
ติดจี้มั่วๆเหมือนกันมา
เขาเกียวีหมดสภาพ
โอเค
ไปลอสโซนด้วย
ลืมย้ายเม็ดอีกแล้วโอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรตีตายทุกตัวอยู่แล้วชิวๆ
<laughs> โหเอาอะไรขึ้นไปดีเนี่ยเอาตัวนี้ขึ้นไป เขาได้ผมจกการ์ดหนึ่งใบ
โอเคครับผม
ผมใช้
ได้2 ใบแล้วลืม
ใช่ได้2ไพ่ด้วยครับ
โอ้โหแบ็กกี้เต็มไปหมดเลยในไพ่
<laughs> ผมใช้เฮฟวี่บอลแห่งฮิซุยครับ
ได้ครับผม
บอกว่าหยิบไพ่ทั้งหมดมาดูครับ
อ่ะฮะ
เอาโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งตัวจากในไพ่ขึ้นมือได้เลย
มีไหม
มี PS
ครับ
เป็น Neoland
โอ้โหติดไพ่ จังหวะสวย
<laughs> สวย นี่ผมได้จากนายจโมพี่ไง
ครับผม
บอกว่าหยิบอันนี้ขึ้นมาได้แล้ว Heavy Ball จะเข้าไปอยู่ในไพ่แทน
โอเคครับ
จากนั้นไม่มีอะไรมาใบ้เทคผมเนาะ
ไม่มี
ผมลง Neoland V ครับความสามารถครับลูมิน่าชัย
ครับผม
search การ์ด support หนึ่งใบขึ้นมือ
ได้ครับผม
ผมก็เลย search
คำสั่งบอส เอางี้เลยเหรอ
เล่นงี้แหละครับ
โอเคครับผม แย่ละ
<laughs>
แย่ละแย่ละแย่ละ
จากนั้นผมติดพลังงาน ให้ลูจูล่า
ครับผม
EX ครับ
ได้ครับ
ติดพลังงานน้ำไปเลย
ได้ครับ
ใช้การ์ด support เลยครับ
อะไรอ่ะ
คำสั่งบอสครับ
โอเคเลือกเลย
เอาดิวแลนดอล VMAX ขึ้นมาครับ
หุ้ยเลือดเยอะเลยนะ
นี่แหละตัวนี้แหละครับ
จะทำอย่างนั้นจริงๆเหรอครับอย่าทำเลย
<laughs> แบบนี้แหละ VS จากนั้นผมวิวัฒนาการสลีปเป็นสลิปเปอร์ครับ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเพิ่งเอาลงไป
ใช่ผมก็ได้กลับขึ้นมาใหม่ <laughs> ด้วยความสามารถสะกดจิตฉับพลัน
ครับผม
บอกว่าใน turn ฝ่ายเราเมื่อนำการ์ดใบนี้จากบนมือวิวัฒนาการลงมาปั๊บทำให้โปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้าม
อ่ะฮะ
หลับ
หลับฟี่ของฟี่กันเลยทีเดียวเชียว
ไป มังกรตึกหลับ
ครับผมสนิทเลย
สนิท จากนั้นผมก็ไม่มีอะไรเล่นและใช้ครบ
อ่ะครับผมครับ
โจมตีเลยครับลูจูล่าอีกด้วยท่าจุ๊บโดนใจ
ชุบโดนใจนะครับผม
1 พลังงานน้ำ2พลังงานใสครับบอกว่าถ้าโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามหลับอยู่
อ่าฮะ
หลับลึกไปเลย
ลึกเลยก็คือ
<laughs> หมดสภาพไปเลย
หมดสภาพโหคุณ <laughs> ยังไม่ทันได้ตีเลยคุณโอ้แล้วผมหลับนี้หลับไปไกลนะ
หลับไปเลยหลับไปร้อน
ละเมอแล้วหลับล้อซิตี้ครับ หลับลึกเลยทีเดียว
แล้วมันต้องโดน damage หรือเปล่า
โอ้โห
อ๋อขอแค่หมดสภาพเลย
ขอแค่หมดสภาพ
อ่ะหลับลึกเลยครับ
หลับลึกเลยครับ
VMAX นี่ครับ
ครับผม
3ไพรครับ จบเธอเลยครับ
ผมเอาเจ้า Arceus V ตรงนี้ขึ้นไปครับผม
ครับ
เขาเดินจั่วการ์ดครับผม ลืมใช้ Radiant Fudin ครับไม่งั้นช็อตนี้ผมก็จะน็อกได้เหมือนกัน
ใช่
เฮ้ยแต่ว่าใบนี้มันไม่มี Double Turbo ครับ
มันตีเต็ม
thinking thinking ตีเต็มตีเต็ม
โอ้โห
คุณยากแล้วผมลงแบ็กกี้ตัวไปครับจากเมื่อกี้ได้หยิบได้จากไพ่ครับผม วิวัฒนาการ Arceus V เป็น Arceus V Max ครับผม
เวียตาครับ
ใช่วีสตาร์เกือบให้อีกฝ่าย3ไพ่อีกแล้วแต่นั้นผมติดพลังงานให้กับเจ้า Arceus V Star เลยครับ แม็ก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 จากนั้นผมไม่ทำอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วนะผมโจมตีเลยครับด้วย Trinity Nova คราวนี้ผมไม่ลดแล้วนะเนี่ย3 สีเลย200 damage แล้วผมก็หยิบจี้มาแปะอีกทีมีไหมมีไหมเหลือ
เต็ม 200 damage
Double Turbo Energy
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วไม่เอาอะไรออกมาครับ
โอเคครับโลจูล่าเอ็กหมดสภาพไปอยู่กับดิวแลนดอลเลย
ได้ตามนั้นแหละคุณ แล้วผมก็หยิบ 2ไพ่นะจ๊ะชิวๆ
โอ้ย โอเคครับผมเอาลูจูล่า EX ขึ้นไปเข้า turn ผมจั่วการ์ดหนึ่งใบผมลงเพาเกียร์ดั้งเดิม V ที่เบนครับ
ครับผม
ผมใช้การ์ด support เลยครับ เมลอน
ครับผม
บอกว่าเลือกการ์ดพลังงานพื้นฐานน้ำ
ครับผม
จากในกองทิ้งเอ้ย
ไม่ ได้เห็นนานมากเลยไปเนี่ย
ใช่ใช่ติดให้โปเกมอน V บนสนามเราหนึ่งตัว
ครับผม
นี่ แล้วจั่ว3ใบ
ได้ครับ
จั่ว1จั่ว2จั่ว3จั่วได้จี
โอ้
จั่วเทพผมติดไปเลยอ่ะ
จั่วได้จี
Double Turbo Energy ไปเลยครับ
โอ้ทำไมอะตีเกินนะเนี่ยคุณ
จากนั้น ฮะ
มันเกินนะ
ผมใช้ Hyper Ball ก่อน
โอ้รู้แล้ว
นี่เลยครับ
ครับผม
ทิ้งการ์ด2ใบ
จ้า
ค้นหาโปเกมอน1ตัว
ได้เลยครับ
ผมก็เลยหาเป็นสลีปา
หลับลึกหลับลึก
หลับสนิทผมบอกเลย
หลับลึกหลับลึก
ถ้าคุณโวเป็น VMAX นะคุณแพ้ไปแล้ว
เกือบแล้ว ยังดีเป็นแม็กกี้
ใช่วิวัฒนาการเลยครับสะกดจิตฉับพลัน
หลับลึกหลับลึกหลับลึกมันกันง่ายง่ายกันขนาดนี้เลย
หลับปะ ผม ใช่แล้วก็จุ๊บโดนใจ
โอ้ยชุบโดนใจหลับลึก
หลับลึก
หลับไปถึง Lost City หลับออกนอกเกมเลย
ผมได้2ไพรส์ครับ
โอเคครับผมก็เอาเจ้านี่ขึ้นไปเลยครับผมเข้า turn จั่วการ์ดครับผมคุณรู้หรือเปล่าเนลเลนน่ะทำให้คุณเล่นท่าเท่เมื่อกี้ได้ก็จริงแต่ก็ทำให้คุณแพ้ได้เหมือนกันผมวิวัฒนาการเป็นแบ็กกี้เลยครับผมความสามารถ Dark Signal ครับผมเลือกโปเกมอนบน bench ของอีกฝ่ายขึ้นมาที่ตำแหน่งต่อสู้เลยครับ
อ่ะสลิปเปอร์
ไม่เอาไม่เอาเอาเนลเลนวีนี่แหละครับ ถ้าผมติดอีกใบล่ะ
ไม่ตายนะ
นั้นตีเลยครับ Trinity Nova ครับผม180 damage
180 damage ตายไหม
โหตายเถอะหมดสภาพนะครับได้อีก2ไพ่ครับผม
เข้า turn จั่วใช่ไหมครับ
ใจเย็นๆใจเย็นไพ่หมดแล้วไพ่หมดแล้วโอ้โหหลับกันลึกเลยดู
โอ้โห
กองรวมกันเต็ม อุ้ยเกือบไปแล้ว
เกือบไปนะคุณนะ
ถ้าไม่มีเนลเลนเมื่อกี้ผมสู้ไม่ได้
แต่ไม่มีหน่วยแลนช็อตนั้นผมก็เล่นไม่ได้ไง
ใช่ใช่เข้าใจได้เข้าใจได้
ผมก็แพ้อยู่ดี
โอเค
นี่ก็จะเป็น decklist ของเจ้ารูจูร่า EX นั่นเองครับ
จุบโดนใจ
จุบโดนใจ
ชอบชื่อท่ามากเลยจุบโดนใจ
จริงๆเป็นตัวที่ผมชอบชื่อท่ามากจริงครับก็คือด้วยความที่ว่าเจ้ารูจูร่าเป็นธาตุน้ำนี่แหละยังไงซะ
ครับผม ครับผม
ของช่วยเหลือธาตุน้ำทั้งการ search ทั้งการติด energy อ่ะก็ไม่พ้นเผาเกียร์กับน้องไข่
ครับผมครบครันมากเป็นสิ่งที่ครบครันมากเล่นลื่นไหลลื่นไหลสุดๆเลยนะครับผม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับก็คือ base deck เราก็จะเป็นลูจิล่าที่เป็นตัวตีหลักนี่แหละครับ
ครับผม
แล้วก็มีเผาเกียร์ที่เข้ามาช่วยเป็นตัวเสริมในการติดพลังงาน
ทั้ง โจมตีได้ด้วยแรงด้วย
ตีได้ด้วยใช่เพราะเขาโจมตีรุนแรงเหมือนกันแล้วก็สลีปกับสลีปเปอร์อันนี้คือเป็นตัวหลักเลย
เอาไว้ combo กับเจ้ารูจูรา
ใช่ครับแล้วก็จะมี
ก็คือถ้าหากไม่มีตัวนี้รูจูราเล่นไม่ได้
ใช่ครับเล่นด้วยกันไม่ได้เอ้ยถ้าไม่มีเล่นไม่ได้
ใช่ใช่ เล่นไม่ได้เลย
ต้องอยู่ด้วยกันเสมอครับ
ครับผม
ก็มีเนลแลนด์นะครับแมนฟี่แล้วก็เรนิกอิโคกะเป็นของ
เป็น
สามัญ
ใช่ครับ
ทีนี้ item ก็จะเป็น Hyper Ball เลเวลกับ Nest Ball
ครับผม
หลักๆเลยอย่างละ4ใบ
แล้ว VIP มี2ใบคุณก็ยังเปิดได้ turn แรกนะ
ใช่สุดยอดไหม
แข็งแกร่งอยู่แข็งแกร่งอยู่
ใช่คือ VIP ที่เขาใช้แค่2ใบเพราะว่าจริงๆตัว deck ไม่ได้ต้องการอยากตั้งบอร์ดอะไรขนาดนั้นหรอก
ครับผมแต่เต็มบอร์ดเลยนะแต่คุณเต็มบอร์ดเลยนะ
มีก็ได้ แต่เธอแรกผมจะบอร์ดเลยผมงงเหมือนกัน
<laughs>
ใช่ครับแล้วก็มีเจ้า Heavy Ball ติดไว้การพวกของที่เราใส่น้อยๆติดไพ่นั่นเองครับ
ครับผม
แล้วก็ของสับเปลี่ยนทั่วไปสลับเปลี่ยนกับเชือกอันนี้แล้วแต่คนจะชอบเลยนะใครอยากใส่แบบไหนก็ได้แล้วก็ของเก็บของหลักๆเลยคันเบ็ดสมุดบันทึกเพื่อนแต่เราจะมีส่งต่อพลังงานด้วยความที่ว่า
ครับผม
deck นี้ไม่มีเป้าเจียน
ไม่มีของมาเสิร์ฟพลังงาน
ใช่เพราะฉะนั้นส่งต่อพลังงานก็เป็นใบที่ใช้ค้นหาพลังงานได้ดีที่สุดในปัจจุบันเพราะว่าน้องไคเสือได้
ครับผม แล้วใครก็จะมาเป็นเจ้าเรเดียเกลกะกับเจ้าส่งต่อพลังงานมา combo จั่ว2ได้อีกโอ้โห
ใช่ก็คือการว่าเราได้พลังงานขึ้นมือได้พลังงานมาใช้จั่วมีพลังงานไว้ในหลุมสำหรับ V-Star
แข็งแกร่งมาก
มันครบครันมากแล้วก็ stadium ใหม่ทางจักรยานอันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีนะผมมองว่าการได้ทิ้งพลังงานหนึ่งใบจั่วหนึ่งก็ไม่ได้แย่
ครับผม ทางจักรยาน ครับผมสำหรับเด็กที่มีการบน loop เอา energy จากในกองทิ้งขึ้นมาใช้บนสนามได้ก็ถือว่าทิ้งๆไม่เถอะ
ใช่ครับเพราะสุดท้ายอย่างท้ายสุดท้ายแล้วเราใช้
อยากทิ้งอยู่แล้ว
Star Portal กลับขึ้นมาได้อยู่ดี
ครับผม ได้ครับผม
support เป็นงานวิจัยศาสตราจารย์แล้วก็มีน้องไค2ใบ deck เรามีโปเกมอนตัวอื่นที่ไม่ใช่ธาตุน้ำด้วย
ครับผม ครับผม
น้องไคก็เลยถูกลดบทบาทลงจากที่ปกติเราใส่4ใบ
อ๋อ แต่นี้เลือกใส่2ใบ
ใช้2รอบ
ใช้2 turn ติดเลยนะ <laughs> คุณ
ใช่ครับ
ไม่ธรรมดาจริงๆ
แล้วก็นันจโมสำหรับรีมือครับมีคำสั่งบอสมีเมลอนติดไว้ใบหนึ่ง
ไว้แรมจี้
นี่ไงไอใหญ่ใส่อย่างละหน่อยผมใช้ครบเลย
งานวิจัยไม่เห็นนะ
ไม่เห็นเลย 4ใบ
<laughs> ใส่สี
แล้วก็คิดมานะเอาเป็นสำหรับในกรณีช็อตสวนเคาน์เตอร์เผลอเขาตีมาเราอาจจะคิดมานะแล้วติดพลังงานให้จุบโดนใจได้เลยด้วยการ์ดใบนี้นั่นเองครับ
ครับผม จุ๊บโดนใจได้เลย อ๋อ ครับผม
แล้วก็ด้วยความที่ว่าตัวลูจูราใช้ Double Turbo ได้เราก็เลยต้องมี Double Turbo Energy 4ใบเลย
ถ้าที่ใช้ Double Turbo โจมตีไม่มีพลังเลยนะก็คือ
ยังไง
ข้อเสียของ Double Turbo ก็คือ
หายไปเลย
หายไปเลย
ใช่ขอแค่เป็น2พลังงานใส ใน late game หรือในบางช็อตที่ไม่ใช้เอาไปให้เกโกกะทิ้งจั่วด้วยก็ได้
ไม่ก็เสียบหนีก็ได้
ใช่ครับ ใช่เสียบหนีก็ได้
เพราะว่าเจ้า Sweeper อะไรพวกนี้
หนี 2ไปเลย
มีสองหมดเลยนะครับผม
ใช่ครับและที่เหลือจะเป็นพลังงานน้ำนั่นเอง 9ใบใช่ครับและนี่ก็เป็น
9 ใบ
EX ตัวสุดท้ายแล้วล่ะของชุดโปเกมอน151เป็นโหเป็นบล็อกที่สนุกมากนะด้วยความที่ว่าโปเกมอน
ครับผม
EX เขาเยอะมาก
เยอะ
นี่เราเล่นกันมาโอ้โหตั้งแต่
มากๆ ประมาณ11คลิปได้
11คลิปได้ตั้งแต่
เพราะว่า EX ตัวที่12เป็นมิวอยู่ทุก
เป็นมิว
deck ครับ
<laughs> มิวอยู่ทุกกล่องเลยมิวอยู่ทุก deck เลย
ใช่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 
ใช่ครับก็คือผมว่าเป็นชุดที่มีตัวเลือกให้เล่นเยอะมากสำหรับชุดนี้โปเกมอน151ครับ
ครับผม เล่นได้ทุกตัวนะเพราะเราก็ทำคลิปได้ทุกตัว
ใช่เรา
ปกติช่องเราถ้าเจอ deck ไหนที่แบบโอ้ยจัดแล้วแบบไม่ไหวจริงๆก็อาจจะไม่ได้ทำใช่อันนี้
ไม่ อยากทำใช่ชุดนี้คือด้วยความที่ทุกตัวมีความน่าเล่นใช่ครับ
ครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิป battle ก็วันนี้ก็เท่านี้แหละครับผมสำหรับใครที่อยากมาเล่นการ์ดกับพวกเรานะครับผมมาหากันได้ที่
ครับ
The Hub Zeer rangsit นะครับผมชั้น2โซนการ์ดเกม
ครับผม
ใครสงสัยอะไรอยากสอบถามว่าการ์ดอะไรราคาเท่าไหร่เล่นยังไงครับผมทักมาที่เพจหรือที่ Shopee ได้เลย
ได้ครับ
มีแอดมินคอยตอบอยู่นะ
ครับผม
แล้วก็ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ของทางเรานะครับฝากติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางกัปตันเรานะครับ
ใช่ครับหลังจากนี้อาจจะมีคลิปจากบล็อกเก่าๆวนเวียนมาหรืออาจจะมีจากชุด151ยังพอแทรกแซงกันมาบ้างก็ฝากติดตามด้วยละกัน
ครับผม ก็ ใช่ครับผมก็สำหรับวันนี้พี่เอ็ดกับพี่ปิ๊นลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีคร
ับ
ั
วู้ฮู้
บ